แห่เทียนพรรษาที่โคราชก็คึกคักมาก ส่วนที่นี่ท่านผู้ชมฮะผมอยากให้ดูเป็นแนวทางหน่อย เพราะว่าปลูกฝังให้กับเด็กๆดูสิฮะน่ารักมากเลย เด็กๆนี่นุ่งขาวห่มขาว ก็ใส่ชุดขาวมานะฮะมาร่วมในพิธีด้วย
ค่ะ
โดยคุณศรสวรรค์ ลี้ไพบูลย์ประธานสมาคมแม่บ้านทหารบกสาขากองพันทหารราบที่ 3 กรมทหารราบที่ 8 พร้อมด้วยคณะแม่บ้านเนี่ยนะฮะเขาทำกิจกรรมนี้ครับน่าสนใจนะฮะคือหนูน้อยปฐมวัยใส่ใจออมบุญเนื่องในวันสำคัญคือวันอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษานะครับ กิจกรรมแบ่งออกเป็น 3 ฐานนะฮะก็จะมีการไหว้พระนั่งสมาธิการบำเพ็ญประโยชน์ทำความดีนะครับ ก็จะได้ปลูกฝังส่งเสริมให้กับเด็กๆเนี่ยปฏิบัติตนเป็นชาวพุทธได้อย่างถูกต้องนะครับนำความรู้ไปประยุกต์ใช้ด้วยครับ ก็ยังมีความรู้เกี่ยวกับวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาวันอาสาฬหบูชาด้วยนะครับ คืออันนี้ต้องให้เด็กเข้าใจแล้วก็พยายามให้เด็กซึมซับตั้งแต่เด็กนะฮะนอกจากวันสำคัญทางพระพุทธศาสนาว่าอ้าว วันอาสาฬหบูชาคือวันอะไรเข้าพรรษาคือวันอะไรนะครับ เรื่องของการปฏิบัติก็ต้องให้เด็กๆเนี่ยได้รู้แนวทางด้วยนะครับ
ค่ะ และเข้าพรรษาหยุดยาวทั้งทีนะคะ เดี๋ยวพาคุณผู้ชมไปชม